โรงเรียนไพธรรมคุณวิทยา อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ ขอนำเสนอโครงการ จิตอาสาวัยใส พาพ้นภัยโควิด-19 คณะผู้จัดทำโครงการ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ผู้สนับสนุนโครงการ คณะผู้บริหารโรงเรียนไพธรรมคุณวิทยา ครูที่ปรึกษาโครงการ ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ที่มาของโครงการ โรงเรียนไพธรรมคุณวิทยา ประสบปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ในห้วงของเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2565 พบว่ามีนักเรียนติดเชื้อโควิด-19 ส่งผลให้ต้องหยุดการเรียนการสอน และให้นักเรียนที่สัมผัสเสี่ยงสูงกักตัวและรักษาอาการภายในโรงเรียน ประกอบกับในปีการศึกษา 2565 มีนโยบายและมาตรการให้เปิดเรียนแบบออนไซต์ปลอดภัยอยู่ได้กับโควิด-19 ในสถานศึกษา โดยมีมาตรการให้ปฏิบัติอย่างชัดเจน คณะผู้จัดทำโครงการจึงได้จัดทำโครงการประสงค์เพื่อ 1. ศึกษาข้อมูลและเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับโรคโควิด-19 2. เพื่อปฏิบัติจิตอาสาอำนวยความสะดวกแก่เจ้าหน้าที่ในการให้บริการการฉีดวัคซีนแก่นักเรียนและประชาชนในเขตตำบลไพร และ 3. เพื่อให้การดูแลช่วยเหลือผู้ป่วยและครอบครัวที่ติดเชื้อโควิด-19 ร่วมกับชุมชนตำบลไพร สำหรับกิจกรรมที่พวกเราได้ดำเนินการได้แก่ การศึกษาหาความรู้ หาข้อมูลที่เกี่ยวกับโรคโควิด-19 จากเอกสารอินเทอร์เน็ต และจากการสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ อสม.ประจำชุมชน คุณครู นักเรียน ในโรงเรียนไพธรรมคุณวิทยาที่เคยติดเชื้อโควิด-19
ค่ะ เราจะพาไปดูกิจกรรมที่เราประชาสัมพันธ์ในเสียงตามสาย
น่าจะมาจากการที่ไวรัสจากสัตว์ตัว
และเราได้ดำเนินกิจกรรมเผยแพร่ความรู้ผ่านเสียงตามสายและกิจกรรมหน้าเสาธง
ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องโควิด-19 นะครับ
นอกจากนี้ยังได้นำข้อมูลไปจัดทำโปสเตอร์ผ่านแอปพลิเคชัน Canva ให้มีรูปแบบสวยงามน่าสนใจเกี่ยวกับโควิด-19 ผ่าน Facebook พวกเราได้รับโอกาสเป็นผู้ช่วยเหลือในการปฏิบัติหน้าที่ของบุคลากรทางการแพทย์ ในการให้บริการฉีดวัคซีนฝาสีม่วงเข็มที่ 3 สำหรับนักเรียนโรงเรียนไพธรรมคุณวิทยา โดยหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายได้แก่ จุดที่ 1 จุดคัดกรองข้อมูลเอกสารประกอบการรับวัคซีน จุดที่ 2 จุดคัดกรองสุขภาพ ทำหน้าที่แจกบัตรคิว ชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง วัดอุณหภูมิ วัดรอบเอว จุดที่ 3 จุดวัดความดัน จากนั้นนำน้องๆไปรอรับวัคซีน จุดที่ 4 จุดรับวัคซีน ทำหน้าที่ตรวจสอบเอกสารก่อนบันทึกสถิติเวลาฉีด สถิติจำนวนเข็มที่ได้รับวัคซีน จากนั้นนำน้องๆไปที่จุดที่ 5 เพื่อเฝ้าสังเกตอาการ 30 นาที และกิจกรรมสุดท้ายที่พวกเราได้ดำเนินการคือ ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจและมอบสิ่งของจำเป็นให้กับนักเรียนและครอบครัวร่วมกับชุมชน จากการทำโครงการในครั้งนี้ทำให้พวกเราเกิดการเรียนรู้ในหลายแง่มุมของชีวิต สร้างความตระหนักในการดำเนินชีวิตอย่างรอบคอบ อยู่บนความไม่ประมาท รู้จักรับผิดชอบต่อตนเองและสังคมมากยิ่งขึ้น มองเห็นความลำบากของบุคลากรทางการแพทย์ ในการให้ความช่วยเหลือและดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด-19 หากทุกคนดูแลป้องกันตนเองไม่ให้ติดเชื้อโควิด-19 เท่านี้ก็เป็นการช่วยเหลือการปฏิบัติงานของบุคลากรทางการแพทย์แล้ว และหากมีโอกาสได้ช่วยเหลือการปฏิบัติงานของท่านแม้เพียงเล็กน้อยก็สามารถสร้างคุณค่าการเรียนรู้ และคุณค่าต่อสังคมให้น่าอยู่ยิ่งขึ้น ขอบคุณค่ะ